อึ้งไปเลยหน้าสดโกงอายุใครจะเชื่อเต้ยจรินทร์พรขึ้นเลขสามแล้วจริงดิ เป็นที่รู้จักกันดีว่าพลังของเมคอัพนั้นสามารถเนรมิตหน้าโล้นๆให้สวยแค่ไหนก็ได้ทำให้สาวๆหลายคนไม่ยอมเผยหน้าสด ให้ใครได้เห็นแต่ไม่ใช่กับเธอคนนี้ เต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติเน็ตไอดอลรุ่นบุกเบิกที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน ซึ่งเธอนั้นถือเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถที่เรียกได้ว่าทำมาหมดแล้วแทบทุกอย่างตั้งแต่งานถ่ายโฆษณาถ่ายแบบออกซิงเกิลจนได้มาเป็นนักแสดงเต็มตัวมีผลงานทางด้านละครให้แฟนๆได้ติดตามกัน โดยล่าสุด สอง กันยายน สาวเต้ยได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรม แอทเต้ยจรินทร์พรเปลือยหน้าสดโชว์ผิวใสไร้เมคอัพในวัย สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งก็ทำเอาหลายคนถึงกับอึ้งและทึ่งไปตามๆกัน เพราะถึงแม้จะใบหน้าของเจ้าตัวจะไร้การแต่งแต้มเครื่องสำอาง แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความสวยฉ่ำเป๊ะปังทุกรูขุมขน ไม่บอกอายุก็ไม่มีใครเชื่อว่าขึ้นเลขสามแล้วจริงๆ ขอขอบคุณภาพเต้ยจรินทร์พร ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว เดอะบางกอกอินไซด์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ